ครับสวัสดีครับ ผมผู้บริหารศูนย์อานนท์สมหวัง ไทยประกันชีวิตสาขายโสธร ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมารีวิวแบบประกันใหม่นะครับ แบบประกันตัวใหม่ เป็นแบบประกันควบการลงทุนนะครับ เป็นแบบประกันควบการลงทุนUniversal Life นะครับ Universal Life เป็นแบบประกันควบการลงทุนนะครับหรือเรียกว่า UL นะครับ U Life นะครับ U Life Universal Life ครับ ประกันควบการลงทุนนะครับ ตัวนี้เป็นแบบประกันที่ ออกมาใหม่นะครับ ออกมาใหม่ ครับ ซึ่งบริษัทไทยประกันชีวิต นะครับ ตอบโจทย์ทุกช่วงชีวิต พร้อมรับความคุ้มครองที่เหนือกว่า เบี้ยประกันเพียง 1,000 บาทต่อเดือน 12,000 บาทต่อปีครับ ตัวนี้เป็น เบี้ยประกันนะครับ เบี้ยประกัน 1,000 บาท เบี้ยประกันเท่ากันทุกคนครับ เท่ากันทุกคนครับ แต่ช่วงอายุนี่ก็จะได้ความคุ้มครองไม่เหมือนกันนะครับ มาดู ช่วงอายุนะครับ ช่วงอายุ เด็กแรกเกิดนั่นแหละครับ0 ถึง 20 ปีนะครับ อายุช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนี่ก็จะได้รับความคุ้มครอง นะครับ เพศชายนะครับ ได้รับความคุ้มครอง หรือประกันชีวิตนั่นแหละครับ 1,520,000 บาทนะครับ 1,520,000 ถือว่า ได้ความคุ้มครองสูงมากครับ เบี้ยเดือนละพันนะครับนี่ นะครับ แบบประกันนี้เป็นแบบ ประกันควบการลงทุนนะครับ สัญญา 90/90 แปลว่า ส่งเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ คุ้มครองกันจนถึงอายุ 90 ปีนะครับ 90 ปี นะครับ เน้นความคุ้มครองครับ ตัวนี้เน้นความคุ้มครอง แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใจนะครับ เปลี่ยนใจอยากจะเอาเงิน คืนนะครับเรียกว่ามูลค่าปิดบัญชี ก็คือเราปิดบัญชีถอนเงินคืนนะครับ รับเงินนะครับ รับเงิน ก็ไม่จำเป็นต้องถึง 90 นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึง 90 ปี อย่างฝากให้ลูกนะครับ ออมให้ลูกนี่นะครับ เด็กผู้ชายนะครับ เดือนละ 1,000 บาทนะครับ เดือนละ 1,000 บาท ปีละ 12,000 บาทนะครับ คุ้มครองทันทีครับ 1,520,000 บาท นะครับ แต่เรา สัญญา 90/90 ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะ มูลค่าปิดบัญชีนะครับ ก็คือ ถอนเงินคืนนะครับ คือปิดบัญชีเอาเงินรับเงินนะครับ คือเด็กอายุ 15 ปีพอดีก็ถ้ารับคืนก็จะได้ 192,966 บาทนะครับ หรือจะไปรับในปี 20 อย่างนี้นะครับ ปี 20 ก็จะรับเงินก้อนที่ 1,226,47 บาท นะครับ อันนี้ผู้ชายนะครับผู้ชาย แต่ถ้าผู้หญิงนะครับผู้หญิงอายุ ช่วง0ถึง20 ปีนี้ก็จะได้ความคุ้มครองสูงกว่าผู้ชายนะครับ เดือนละพันเท่ากันนะครับ คุ้มครองที่ 2,360,000 บาทนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มครองสูงมากครับสูงมากเบี้ยเดือนละพันเท่ากันทุกคนนะครับเท่ากันทุกคน ถ้าเป็น ออมให้ลูกเดือนละพันนี่นะ ถ้ารับเงินคืนนะครับรับเงินคืนคือปิดบัญชีเอาเงินคืน เป็นทุนการศึกษาให้ลูกก็จะได้ 194,491 บาทนะครับถ้ารับปีที่15นะครับ หรือถ้ารับปีที่20อย่างนี้นะครับก็จะได้ 298,333 บาทอันนี้ ดีมากๆครับดีมากๆครับ สำหรับการออมให้ลูกนะครับเป็นแบบประกันที่ ตอบสนองนะครับตอบสนอง นะครับเป็นแบบประกันที่เบี้ยถูกนะครับเบี้ยถูก นะครับ ถอนได้กู้ได้ ถอนเงินบางส่วนได้นะครับ เพิ่มลดเบี้ยลดทุนได้ ลดหย่อนภาษีได้หยุดพักชำระเบี้ยได้ นะครับ โดยการันตีผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 1-10% นะครับ 10% นะครับ สำหรับความคุ้มครองนะครับความคุ้มครอง อย่าง เด็กผู้ชายเนี่ยครับ ตัวอย่าง0ถึง20 ปีนะครับคุ้มครองที่ 1,500,000 ในกรณีที่เสียชีวิตจะได้รับเงิน2ส่วนนะครับ ยกตัวอย่างว่าเสียชีวิตในปีที่15ก็จะได้ รับ 1,520,000 แล้วก็บวกเงินสะสมตัวนี้นะครับเงินสะสม 190,000 192,966 บาทเป็นเงิน2ก้อนนะครับ กรณีเสียชีวิตได้รับเงิน2ก้อนคือ 1,520,000 บวก 192,966 บาท นะครับสมมุติเสียชีวิตในปี15นะครับสมมุติ แต่ถ้า อยู่ดีมีสุขภาพ แข็งแรง อยากรับมาเป็นทุนการศึกษาเขาเรียกว่ามูลค่าปิดบัญชีถอนเงิน รับเงินเลยนะครับที่ มีชีวิตอยู่ก็รับ 192,966 บาทนะครับ หรือต้องการที่จะรับปีไหนก็ได้นะครับปีไหนก็ได้หรือจะถอนเป็นบางส่วนหรือเอาเฉพาะเงิน ส่วนที่เป็นผลประโยชน์ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่มี เงินออมอยากจะออม ลงทุน ก็ไปเพิ่มในส่วน เขาเรียกว่า top up นะครับ top up เงินออมเพื่อลงทุนนะครับ พูดง่ายๆก็คือ1,000 บาทนี่ 1,000 บาทนี่เป็นความคุ้มครอง ควบการลงทุน สำหรับคนที่อยากจะออมเพิ่มอีกเป็น 2,000 บาทอย่างนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเงิน top up ไปเพิ่มในส่วนที่ลงทุน ตัวนี้บริษัทก็จะเอาไปลงทุน นะครับผลกำไรก็จะ รวมเข้ามาในเงินสะสม นะครับแล้วก็จะแจ้ง ยอดเงินสะสม นะครับเงินผลประโยชน์ที่ได้ต่างๆให้ ผู้ประกันนะครับให้ผู้ประกันให้ลูกค้าทราบ เป็นระยะระยะไปนะครับทุกๆปีนะครับ ว่ามีเงินสะสมเท่าไหร่นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ เบิกเงินส่วนนี้ถอนเงินส่วนนี้ออกมาใช้ได้นะครับ นี่เป็นแบบประกันที่ตอบสนองนะครับตอบสนอง นะครับมาดูช่วงอายุอื่นๆครับช่วงอายุ อย่าง 21 ถึง 40 ปีนี่ก็ เบี้ยเดือนละพันเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ แต่ความคุ้มครองก็จะอยู่ที่1 ล้านนะครับนี่ผู้ชายนะครับ1,070,000นะครับ รับคืนปีที่15ก็ได้นะครับ168,217 บาท หรือรับคืนปีที่20อย่างนี้นะครับใน 255,129 บาทอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะว่ารับคืนเฉพาะปี15นะครับ หรือปี20นะรับคืน ได้ตลอดนะครับตลอดระยะทางนะครับจะเอาปี ที่16 17อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือปี20 21หรือแล้วแต่เรานะครับเป็นแบบประกันที่เลือกได้นะครับประกันที่เลือกได้ เป็นแบบประกันที่ตอบสนอง นะครับ อายุที่51ถึง55อย่างเงี้ยอันนี้ผู้ชายนะครับเพศชาย นะครับ55ถึง51 51ถึง55เดือนละพันนะครับคุ้มครอง 350,000 56ถึง60คุ้มครองที่ 240,000 61ถึง65ออมเดือนละพันคุ้มครองที่ 160,000 66ถึง70ปีคุ้มครองที่ 110,000นี่นะครับ มาดูผู้หญิงครับผู้หญิง นี่ก็อยู่ในเรทนี้นะครับนี่ผู้หญิงจะได้ความคุ้มครองมากกว่าผู้ชาย นะครับมากกว่าผู้ชายนะครับมากกว่าผู้ชาย เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาให้ดูเพศหญิงช่วงอายุเนาะ เอาช่วงอายุจาก ช่วงอายุอันนี้นี่ช่วงอายุนะครับ เห็นไหมครับช่วงอายุ ในช่วงอายุนะครับ ช่วงอายุ ถ้าอายุน้อยได้ความคุ้มครอง เยอะนะครับคุ้มครองมากนะครับอย่างผู้หญิง0ถึง20 ปีก็ 2,360,000นะครับเรียกว่าออมเดือนละพันเบี้ยเท่ากันหมดทุกคนนะครับแต่ความคุ้มครองเป็นล้านนะครับดีมากๆครับ นะครับ ถอนได้กู้ได้ ปิดบัญชี เอาเงินคืนได้ คนหนึ่งก็จะได้แค่กรมธรรม์เดียวนะครับ ก็เรียกว่า1พอร์ตการลงทุน1พอร์ตการลงทุนนะครับ คนหนึ่งได้แค่1กรมธรรม์แต่ถ้าเราอยาก อาจจะไปออมเพิ่มอีกภายหลังก็ได้นะครับแต่เป็นกรมธรรม์เดียวนะครับ กรมธรรม์เดียวนะครับสำหรับแบบนี้นะครับแบบ Universal Life ประกันควบการลงทุนนะครับ ได้คนละ1พอร์ตนะครับ1พอร์ตการลงทุนนะครับสำหรับคนที่มีเงินเก็บเงินออมนะครับ อยากจะออมเงินให้ลูกให้ตนเอง ให้บุคคลในครอบครัวได้รับความคุ้มครองสูงๆได้รับผลตอบแทนดีๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้ครับตอบโจทย์ได้ทุกช่วงชีวิตครับ ครับเบี้ยประกัน เดือนละ 1,000 บาทนะครับถ้า รายเดือนนะครับรายเดือนก็ล่วงหน้า2เดือนก็ 2,000 อย่างนี้นะครับ3เดือนก็ 3,000 นะครับ6เดือนก็ 6,000 นะครับหรือเป็นปีก็ปีละ 12,000 นะครับนี่ เบี้ย ดูง่ายครับดูง่าย นะครับโอเคนะครับครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สนใจก็ โทรมาครับโทรมาไลน์มานะครับหาผมผู้บริหารศูนย์อานนท์สมหวัง เบอร์โทรศัพท์มือถือ 0956017913 นะครับ 0956017913 นะครับ นี่นะครับเบอร์นะครับ เบอร์ 0956017913 นะครับ ผู้บริหารศูนย์ประสานงานไทยประกันชีวิตชิดเคียงข้างทุกชีวิต อำเภอกุดชุมนะครับ อาจารย์อานนท์สมหวังนะครับ ครับมีแบบประกันหลากหลายแบบนะครับสำหรับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอาแล้ว 71 ถึง 75 ทำได้ไหมนะครับมีนะครับ75นะครับ มีครับเป็นแบบประกันของผู้สูงอายุก็มีนะครับสนใจก็ โทรมาคุยกันครับเดี๋ยวผม ดูรายละเอียดให้นะครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ Universal Life U Life ประกันควบลงทุนนะครับสนใจโทรมาเลยครับผม ครับ ครับคลิปดีๆอย่างนี้ ครับ ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตครับผม ครับสวัสดีครับ